สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม HyperdimensionNeptuniaReBirth 2 นะครับ อันนี้ตอนที่ 34 แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนเราไปโดนไปจัดการพวก side quest เนาะ พวกเก็บ elite rank อะไรพวกนั้นเนาะคุณผู้ชม แต่ว่าเส้นทางเนื้อเรื่องหลักของเราก็คือตอนนี้ลินบ็อกเนี่ยเหมือนกำลังมีปัญหานะมี
どこに行くの？
การประท้วงอะไรก็ไม่รู้เนาะ เราก็เลยจะมาช่วยเบลเนาะจัดการในลินบ็อกซะหน่อยเนาะ ดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคุณผู้ชม เข้าไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
ひどい。街がめちゃくちゃに。
แบบนี้แย่เลยนะเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยดูพังทลายไปหมดเลย
私の国でよくもこのような真似を。
พวกนั้นน่ะ กล้าดียังไง ถึงมาทำลายประเทศที่มีค่ากับฉัน ด้วยวิธีการแบบนี้ อุ๊ยตายแล้วใครเดินมา
あそこで暴れてる人がいる。こらー、やめなさーい。
ลองดูนั่นสิ ดูเหมือนกำลังมีใครบางคนนะกำลังจะล้มโต๊ะอยู่ตรงนั้นแน่ เฮ้ย นายคนนั้นน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
壊せ壊せ。とにかく派手にやれって命令だ。遠慮はいらねえ。思う存分暴れやがれ。
ทำลายทุกอย่างเลยนะ คำสั่งของพวกเราน่ะ ก็แค่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้เละเป็นโจ๊กที่สุดเท่าที่จะทำได้ จัดการเลย เย้ ตายละ โอ้ยมาถล่มเมืองนี้เลยเหรอ
しつこすぎて言葉が出ないにゅ。
แบบนี้มันเริ่มจะน่าเบื่อแล้วนะเนี่ย เมียว
もう何回目かしらね、こいつと会うの。
มันดูเหมือนกับว่านะ พวกเราต้องมาคอยแก้ปัญหาว่าจะมีคนไข้สักกี่คนเนี่ยที่จะฟ้องร้องโรงพยาบาล เพราะว่าคอมป้าไปรักษาเขาน่ะ ทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
10回目までは数えてたですけど。
ฉันก็พยายามเก็บข้อมูลต่างๆพวกนั้นนะจ๊ะ จนกระทั่งฉันนับนิ้วมือฉันไม่ครบแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ
来やがったな。思ったより早かったじゃねえか。
โห พวกแกก็มาอยู่ที่นี่แล้วเหรอเนี่ย แหม่ มาเร็วกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
あれ？今日は慌てないの？ゲーとか言ってさ。
เอ๊ะ แล้วเธอจะไม่ตกใจหรอกเหรอเนี่ย แล้วก็บอกว่าแบบโอ๊ย ไอ้พวกนั้นมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
そういつもいつもワンパターンなリアクションしてられっかよ。
ฉันน่ะจะไม่พูดประโยคเดิมซ้ำๆทุกครั้งหรอกนะ
こっちはな、ずっと待ってたんだ。
ฉันน่ะกำลังรอพวกแกอยู่เลยนะ
てめえらがまんまとやってくるの。
ไอ้พวกโง่
どういうことですか？
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อย่างนั้นหรอ
さーて、どういうことだろうな。戦って勝てたら
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ
教えてやってもいいぜ。
พวกเธอคงจะต้องอัดฉันให้เละก่อนแล้วล่ะ ฉันถึงจะยอมบอกน่ะ
それじゃあ遠慮なく。
เหมือนเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นน่ะเหรอ
えい。
เฮีย แรมจังทำอะไรจ๊ะ เอ๊ เอาอัดกันใหญ่เลยนะคุณผู้ชมเนาะ คืออัดแล้วใช่ไหมแบมแคชแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
うわー、待て待て、てめえら、せめてバトルイベントくらい挟みやがれ。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิรอก่อนอย่างน้อยอ่ะก็ให้เกมอ่ะมาโหลดถึงขั้นตอนการต่อสู้กับหัวหน้าหรืออะไรแบบนั้นก่อนแซ่
嫌よ、めんどくさい。
ไม่เอาหรอกนะมันเสียเวลาเกินไป
どうせ勝敗は見えてる。やるだけ無駄。
ผลลัพธ์น่ะมันก็คงจะเห็นชัดเหมือนตอนนี้นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นจะเสียเวลาทำไมเล่า
パラメータが違いすぎますもの。わざわざボス戦をする価値もありませんわ。
ความสามารถของพวกเราน่ะมันอยู่สูงมากสูงเกินกว่าความสามารถของเธอเองแล้วล่ะนะจ๊ะแล้วเกมน่ะมันก็ไม่สามารถจะบอกได้แล้วล่ะว่าเธอน่ะอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดแล้วเพราะเธอน่ะต่ำกว่านั้นเยอะมากเลยล่ะจ้ะ
言いたい放題言いやがって。
นี่ หยุดพูดจาอะไรแบบนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
うるさいわね。勝ちは勝ちよ。約束通り
หุบปากไปเลยนะ
何を企んでたのか言いなさい。
ชนะก็คือชนะนั่นแหละเพราะฉะนั้นบอกข้อมูลมาให้พวกเรารู้เดี๋ยวนี้เลย
まあいいか。十分時間は稼げただろう。お前ら撤収だ。
เชอะเอาเถอะแค่นี้ก็น่าจะพอถ่วงเวลาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะเอาล่ะรีบหนีกันไปดีกว่านะพวก ครับมาดาม เอาหนีแล้วเหรอ
待って、まだ何も聞いてない。
รอก่อนสินี่เธอยังไม่บอกพวกเราเลยนะว่าเธอน่ะวางแผนทำอะไรที่ทำแบบนี้น่ะ
また地下から？どうしたの？こちらはひとまず片付いたけれど。
โอ้ชิกะโทรมาฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยแหมโทรมาบ่อยจริงๆเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้าว่ายังไงบ้างสิ่งต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มควบคุมได้แล้วล่ะนะจ๊ะ
お姉様、申し訳ありません。私としたことがまんまと敵の手に。
ท่านพี่เบลฉันต้องขอโทษด้วยนะที่บอกแบบนี้น่ะแต่ว่าฉันน่ะตกหลุมพรางของศัตรูเข้าแล้ว
どういうこと？まさかこの町の破壊工作は。
นี่เธอหมายความว่ายังไงกันน่ะเดี๋ยวนะหรือว่าเธอกำลังจะบอกว่าพวกม็อบพวกการจราจรพวกนี้มันก็เป็นแค่
陽動だったんです。お姉様たちがこちらに構っている隙にプラネテューヌが落とされました。
มันคืออุบายถูกแล้วล่ะในขณะที่พวกคุณทุกคนน่ะกำลังยุ่งอยู่ที่นี่เพลเนปจูนน่ะได้ล่มสลายโดยเอซิกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมจะล่มสลายได้ยังไง มันล่มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
来たのね。
มากันแล้วเหรอ
チカさん、どういうことなんですか？
คุณชิกะคะเพลเนปจูนเนี่ยมันล่มสลายเพราะเอซิกแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ
プラネティウヌが落とされたって。
イースンは？
イースンは大丈夫なの？
แล้วคิสตี้เป็นยังไงบ้างล่ะหรือว่าเธอก็โดนเตะออกมาแล้วเหมือนกันน่ะ
順番に話すわ。まず今回のリーンボックスの破壊工作が
ขอฉันอธิบายก่อนก็แล้วกันนะ
そもそも敵の陽動だったの。
การจราจรที่อยู่ในลีนบ็อกน่ะมันก็เหมือนเป็นแค่ตัวล่อก็เท่านั้นเอง
あなたたちをプラネテューヌから引き離すためのね。
มันน่ะมีจุดประสงค์เพื่อจะดึงทุกคนออกมาจากพลาเนปจูนและมันก็ทำสำเร็จ
で、その隙に敵の主力がプラネテューヌを制圧したってわけね。
หลังจากนั้นพวกนั้นน่ะก็ไปที่พลาเนปจูนในขณะที่พวกเราน่ะอยู่ห่างออกไปสินะแล้วก็ปล้นชัยชนะไปได้อย่างง่ายดายเลยแบบนั้นสิ
してやられたにゅ。
เราโดนหลอกแล้วนะเมียว
本当にごめんなさい。私が安易に救援など求めなければ。
ฉันต้องขอโทษด้วยมากเลยนะฉันน่ะไม่ควรจะเชิญพวกคุณทุกคนมาที่นี่โดยที่จะไม่วิเคราะห์สถานการณ์อย่างถี่ถ้วนเสียก่อน
気にすることはないわ。自分の国が破壊されていれば、誰だって助けを求めるわよ。
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าเกิดประเทศของคนคนนั้นน่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วแล้วก็คงจะต้องปฏิบัติแบบเดียวกันนี่แหละ
お姉様。いえ、慰めは結構ですわ。
ท่านพี่เบลได้โปรดเถอะอย่าปลอบใจฉันเลยนะเนี่ยมันเป็นความผิดของฉันอย่างชัดเจนเลย
これは明らかに私の失態。
教祖様。
คุณชิกะ
もう誰が悪いとかはいいってば。それよりイースンは平気なの？
โอ้ย ฉันไม่สนใจหรอกนะว่ามันจะเป็นความผิดของใครน่ะฉันก็แค่อยากรู้ว่าฮิสตี้น่ะยังโอเคอยู่หรือเปล่า
つい先ほど向こうから連絡が来たわ。
พวกเอซิกน่ะโทรหาฉันในขณะที่พวกคุณทุกคนน่ะกำลังเดินทางมาที่นี่
イストワールを返してほしければ女神候補生だけでギャザリング城まで来いと。
พวกนั้นน่ะเรียกร้องให้พวกเทพธิดาคนถัดไปน่ะต้องไปรวมตัวกันที่ Gathering Castle เพียงลำพังเท่านั้นถ้าเกิดพวกเราทุกคนน่ะยังอยากจะเจอฮิสตี้อีกครั้งหนึ่ง
随分とあからさまな手。罠ですって言ってるようなものじゃない。
เป็นไปตามตำราเลยนะเนี่ยฮะพวกนั้นก็น่าจะบอกซะหน่อยนะเนี่ยขีดเส้นหนาๆชัดๆขีดเส้นใต้ไว้เลยนะแล้วก็ทำตัวเอียงไว้ด้วยนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นกับดักนะ
卑怯だよ。人質を取って呼び出すなんて。
ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันไม่เท่เลยนะบางอาจมาใช้ตัวประกันกับพวกเราแบบนี้น่ะ
わかりました。私、行きます。
ยังไงก็ตามนะคะฉันจะไปล่ะ
あなた、人の話聞いてたのかしら？
นี่ฉันจะต้องย้ำอีกเหรอต้องขีดเส้นใต้ต้องทำตัวเอียงให้มันชัดเจนสำหรับเธออีกอย่างนั้นเหรอ
あまりに無謀。
向こうが何を企んでいるか、この時点では全く読めない。
มันอันตรายเกินไปนะ พวกเราน่ะยังไม่รู้เลยว่าพวกนั้นน่ะวางแผนจะทำอะไรต่อ
だってイースンさんが捕まってるんですよ。
แต่ว่า
早く助けに行かないと。
ฮิสตี้น่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายนะคะใครบางคนจะต้องไปช่วยเหลือเธอนะ
だから罠だって言ってるの。素直に言ったところで人質を取り戻せるかどうかわからないのよ。
มันเป็นกับดักมีใครกล้ายืนยันไหมล่ะว่าพวกนั้นน่ะจะยอมปล่อยให้ฮิสตี้ออกมาถ้าเกิดพวกเธอยอมไปจริงๆน่ะ
でもでも行かなきゃ絶対助けられないですし。
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครไปแล้วก็นะมันก็จะยิ่งมั่นใจได้เลยนะว่าพวกเราน่ะจะไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้
それはだから何か手を考えて。
ฉันก็พยายามบอกอยู่นี่ไงว่าพวกเราน่ะต้องพยายามวางแผนนะแล้วก็
仕方ないわね。私も付き合ってあげる。あんた
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะฉันไปกับเธอด้วยก็แล้วกันเธออะหัวดื้อเกินกว่าที่จะยอมเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
言い出したら聞かないし。
あなたまで。
ยูนิจัง
いいの？ユニちゃん。
เธอแน่ใจเหรอยูนิจัง
いいも何も、向こうの条件は女神候補生だけで来い
ใช่สิฉันมั่นใจยังไงซะพวกนั้นน่ะก็บอกให้พวกเทพธิดาคนถัดไปไปอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
でしょ。私たちも。
ฉันก็อยากไปด้วยเหมือนกันนะ
しょうがないわね。今回は貸しよ。ちゃんと返してもらうんだから。
ใช่ฉันก็จะไปเหมือนกันนะแต่ว่าพวกเธอน่ะเป็นหนี้ฉันกับลอมจังนะต้องให้อะไรดีๆกับพวกเราด้วยนะพวกเราอุตส่าห์ไปช่วยน่ะ
ラムちゃん、ラムちゃんまで。
ลอมจังแรมจัง
あらあら、女神候補生たちはすっかり誰かさんのお人よしが移ってしまったようですわね。
แหมแหมมันดูเหมือนว่านะจ๊ะความมองโลกในแง่ดีของใครบางคนเนี่ยจะแพร่กระจายไปสู่เพื่อนๆตัวเล็กแล้วนะจ๊ะ
あなたの妹のせいよ。どうしてくれるのよ。
เนี่ยเป็นความผิดของน้องสาวของเธอเลยนะแล้วเธอน่ะจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
二人が怪我したら許さないから。
ฉันจะฆ่าเธอนะถ้าเกิดน้องสาวของฉันน่ะมีแม้แต่รอยถลอก
私に言われても困るよ。
โอ๊ยอะไรเนี่ยอย่ามาโยนความผิดความรับผิดชอบทั้งหมดมาที่ฉันแบบนี้แซ่
ごめんなさい。私の判断ミスでこんな事態を招いてしまって。
ฉันขอโทษด้วยนะคะเพราะการละเลยการพิจารณาที่มันไม่ถี่ถ้วนซะก่อนแบบนี้น่ะมันก็เลยยิ่งทำให้ความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันดูจะร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลย
気にしないでください。大丈夫です。絶対イースンさんは助け出してみせますから。
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะพวกเราน่ะจะต้องปลอดภัยดีแน่ๆล่ะแล้วพวกเรานะจะกลับมาพร้อมกับฮิสตี้แหละอย่างปลอดภัยเลยนะ Dungeon ใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ Land Castle นะ ในบทพูดมันเขียนว่า Gathering Castle นะ แต่ทำไมนี่เป็น Land ก็ไม่รู้คุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราขอมาเคลียร์ information แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมฮะ เคลียร์ information อื่นเกือบหมดแล้วเนาะเหลือที่ Planet June ซึ่งมันมีอีเวนต์ก็เลยมาดูก่อนแล้วกันว่าเป็นอีเวนต์อะไรเนาะเผื่อจะเป็น ลิลลี่แรงหรือเปล่า Radical อะไรน่ะ ฉันเล่นได้แล้ว เล่นอะไร ไม่มีเสียงเนาะเนปจูนน่ะไม่ได้มากับเธอด้วยเหรอวันนี้น่ะ ไม่นะเธอน่ะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับว่าจะไปพูดคุยกับคนอื่นทั่วๆเมืองเลยแล้วก็หนีไปเลยล่ะ พี่สาวของเนปเกียร์จังเนี่ยดูซื่อๆดีจังเลยนะฉันน่ะชอบเธอล่ะ ใช่เธอคนนั้นน่ะดูเป็นเด็กยิ่งกว่าฉันกับลอมอีกนะ อย่าใจร้ายกันแบบนั้นสิตอนที่พี่ของฉันน่ะแปลงร่างนะเธอน่ะสวยมากเลยนะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยล่ะเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้เนปเกียเธอมีแขกอย่างนั้นเหรออ้าวทำไมเนปจูนถึงมาแปลงร่างอยู่ในเมืองแบบนี้ล่ะ ท่านพี่ทำไมพี่อ่ะถึงแปลงร่างแบบนี้ล่ะ นี่พวกเราโดนโจมตีอย่างนั้นเหรอ ปล่อยให้ฉันจัดการไหมล่ะพวกเราก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยเหมือนกันนะและพวกเราก็จะจัดการมันเลย ใช่ ใจเย็นๆก่อนนะพวกเราน่ะไม่ได้ถูกคุกคามอะไรหรอก งั้นพี่อ่ะก็คงจะอัดพวกนั้นไปจบแล้วสินะแหมพี่เนี่ยเหลือเชื่อเลยนะ เปล่าหรอกนะไม่ใช่แบบนั้นหรอกไม่มีศัตรูอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นทำไมพี่ถึงต้องแปลงร่างด้วยล่ะ ก็สำหรับสวนสนุกนี่ยังไงล่ะ หือ ก็รถไฟเหาะตีลังกาน่ะมันมีจำกัดความสูงขั้นต่ำที่จะเล่นได้ด้วยแหละแล้วร่างมนุษย์ของฉันน่ะมันก็ไม่สูงพอที่จะขี่มันด้วยล่ะ นี่พูดจริงเหรอ แล้วพี่อ่ะได้ขี่มันหรือยัง ขี่แล้วล่ะนะแต่ว่านะฉันน่ะก็ไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเหมือนตอนที่ฉันอยู่ในร่างมนุษย์เท่าไหร่เลยล่ะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกเฉยๆล่ะ แล้วคนอื่นน่ะเขาไม่ตกใจกันเหรอที่มีเทพธิดามานั่งขี่รถไฟเหาะกับพวกเขาด้วยน่ะ ก็มีอยู่เหมือนกันนะบางคนก็ช็อกไปเลยล่ะงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะไม่งั้นแล้วก็มันจะต้องวุ่นวายโกลาหลแน่ๆเลยล่ะลาก่อน <laughs> ตายแล้ว แปลงร่างเพื่อจะขี่รถไฟเหาะแค่นี้เนี่ยนะ แหมฉันต้องยอมรับเลยจริงๆนะเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกชัดเจนดีจัง โหยพี่เนปจูนน่ะพี่น่ะทำฉันขายหน้ามากเลยนะเนี่ย ได้ plan มานะคุณผู้ชมนะ ลิลลี่แรงระหว่างเนปเกียร์กับเนปจูนขึ้น มี information อีกนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ดูซะหน่อย นี่เนปจูนบอกว่าเนปจูนน่ะแอบไปดูแบงค์นะสิ่งที่เธอน่ะกำลังทำเกี่ยวกับกล่องหนักๆนั่นน่ะ ทำให้ฉันอยากดูขึ้นมาเลย โอ้ผู้ อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ แอบสะกดรอยตามอยู่หรือมั้งนะคุณผู้ชมเนาะ ช่างมันเถอะน่าจะไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม เนาะไม่มีอะไรแล้ว คุณผู้ชมถ้าไม่มีอะไรแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเนี่ยคือพวกเทพธิดาคนถัดไปต้องเข้า dungeon อันนี้เนาะ Land Castle นะคุณผู้ชมเนาะเพื่อที่จะไปช่วยฮิสตี้นะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ